สวัสดีค่ะทุกคนตามหัวข้อคลิปเลยนะคะ ที่ใครที่เป็นรอยแตกลายนะคะ หลังไม่ว่าจะเป็นหลังคลอดหรือว่าหลังลดน้ำหนักแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็น คนอ้วนนะคะ ที่มีปัญหามีเพื่อนๆคนหนึ่งถามจูมาว่าจูทำยังไงนะคะ อันนี้มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ ทุกคนใครที่เป็นคุณแม่หลังคลอดท้องลายอะไรประมาณนี้เป็นปื้นดำๆนะคะ มันก็จะช่วยได้นะคะ อันนี้ช่วยสำหรับผิวขาวด้วยนะคะ ส่วนผสมก็มีไม่กี่อย่างนะคะ ทุกคนก็จะมีนะคะ คลิปนี้ก็จะไม่เห็นหน้านะทุกคนนะ ก็จะมีนี่เลยมะนาว1ซีกนะคะ แล้วก็เป็นสครับนะคะ เป็นสครับยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ทุกคน ถ้าใครไม่มีสครับก็ใช้มะขามเปียกแทนได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เบกกิ้งโซดานะคะทุกคนเบกกิ้งโซดาทำขนมของเรานี่เลยนะ หาซื้อตามพวกห้างโลตัสอะไรประมาณนี้ก็มีนะคะ ทุกคน นี่เลย อ่ะเรามาทำกันเลยนะคะ ก็จะ ใส่ประมาณนี้นะเบกกิ้งโซดาประมาณนี้ ประมาณ1ช้อนนะคะ1ช้อนนี้เลย ใส่ลงไป แล้วก็ตักสครับนะคะ มาผสมกันนะคะทุกคน ใช้สำหรับที่เราจะขัดนะคะ ใช้เฉพาะที่เราจะขัดนะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะคะ เห็นไหม เนี่ยผิวสำหรับใครที่ดำๆนะทุกคน แขนดำขาดำขาหนีบดำนี่ ใช้ได้เลยนะคะ นี่ คนเข้าไปให้มันเข้ากันนะ นี่เลย อันนี้คนๆให้เข้ากัน ถ้าใครไม่ผสมใส่ถ้วยก็ได้นะคะ จะใส่มือใส่อะไรแล้วแต่สะดวก แล้วก็ขัดในห้องน้ำแล้วก็ทิ้งไว้นะคะ ขัดขัดขัดทิ้งไว้สัก3 นาที4 นาทีแล้วแต่เลยนะ ขัดขัดมันก็จะได้ มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ขัดตามแขนตามขาตามง่ามขาหนีบดำอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ เนี่ย รักแร้ดำอะไรเงี้ยกลิ่นมันจะหอมมากเลยนะ เห็นไหม นี่เลย วันนี้จูจะไม่ได้ขัดให้ดูนะคะ ไม่ขัดให้ดูนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนก็ต้องขัดเป็นอยู่แล้วใช่ไหม อันนี้ก็คือมาทำให้ดูนะคะ หลังจากที่เราขัดเสร็จแล้วนะคะ บอกอีกนิดนึงก็คือเราก็ใช้นะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ มา ทาผิวตรงแตกลายอีกทีนึงนะคะ ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นออยอะไรก็ได้ นะคะ ทาหรือว่าจะเป็นว่านหางจระเข้นะคะก็ได้ แต่ว่าของจูก็จะใช้เป็นว่านหางจระเข้ลงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เราขัดเสร็จแล้วนะคะ จูก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ทานะคะ เป็นคล้ายๆกับ น้ำมันมะพร้าวนะคะ ผสมกับ ว่านหางจระเข้นะคะทุกคน นี่เลยนะคะ แต่ว่าจูก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทาทับอีกทีนึงนะคะ จะใช้ตัวนี้ทาก่อนนะคะ ใช้ทาก่อนแล้วก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทาทับทีหลังแล้วก็ตามด้วยโลชั่นทาผิวปกติเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะลองไปทำดูนะคะ แต่ว่าจูไม่ได้เอาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมาให้ดูนะคะ เพราะว่าจูใช้หมดแล้วก็ทิ้งไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือใช้ประจำในห้องน้ำนะทุกคน อันนี้จูก็จะใส่ กระปุกน้ำพริกนะคะ ที่เอาไปล้างแล้วมาใส่ไว้นะคะ นี่ใส่ไว้ นี่ใส่ไว้เป็นแปรงฟันนะคะ ใส่ไว้ขัดอย่างเงี้ย มันใช้สะดวกนะคะ ถ้าใช้เป็นแบบเป็นซองใส่เป็นซองเลยก็คือ มันจะโดนน้ำนะมันใช้ยากอะจูว่านี่เปิดอย่างเงี้ยเออเนี่ยก็คือมันใช้ได้เลยนะคะทุกคนกระปุกเล็กๆอย่างนี้นะคะ ใส่ไว้ในห้องน้ำนะคะทำกระปุกเล็กๆใส่ไว้ในห้องน้ำแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้เห็นหน้านะคะ ก็คือจูมาไวนะคะมาไวไปไวนะคะสัญญากับเพื่อนๆว่าจะมาทำให้ดูนะคะ คิดว่าเพื่อนๆก็คงจะขัดเป็นอยู่แล้วแหละนะคะ แต่ว่ามันถ้าใครนะคะ รีบหรือว่า มันมีลึกเกินไปก็อาจจะ ไปทำเลเซอร์นะคะ หรือไม่ก็ไปทำคาร์บอกซี่ที่คลินิกนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้สำหรับคนงบน้อยนะคะ ที่จูใช้มามันก็โอเคนะทุกคนผิวก็ขาวขึ้นเนียนขึ้นด้วยนะคะ จูก็จะขัดอาทิตย์ละ 3 วันอย่างเงี้ยบางทีก็ 4 วันไม่ได้ขัดแรงอะไรนะคะ แต่ว่าก็ทิ้งไว้ 3-4 นาทีนะคะเออนั่นแหละ ก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ไปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ